สวัสดีค่ะ บรรยากาศบ่าย 3 โมงนะคะ จากเมื่อเช้านี้เทปูนไปแล้ว รอบบ่ายมาคนงานผู้หญิงค่ะ ดูตูดนะคะ นี่ตูดเล็กค่ะ นี่คือตูดเล็ก นี่คือแม่เป้งตูดใหญ่ค่ะ เทพื้นรอบบ้าน ของเป็นออฟฟิศน้องนะคะ เจ๊จวนหลบ อันนี้ด้านข้างค่ะ ด้านข้างริมรั้วนะคะ ริมรั้วฝั่งนี้ค่ะ เริ่มปรับดินออกนิดนึงเพื่อจะเทพื้นรอบออฟฟิศนะคะ บรรยากาศกำลังดีค่ะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ บรรยากาศเต็มใจมากเลยจ้า <laughs> บรรยากาศนะคะ รอบบ่ายค่ะ บรรยากาศค่ะ ตอนนี้กำลังปรับพื้นข้างหน้านะคะ ปรับพื้นค่ะ ตอนนี้ช่างพักค่ะ ช่างกำลังนั่งอยู่ ปรับพื้นโซนนี้นะคะ <laughs> ปรับพื้นโซนนี้ค่ะ พรุ่งนี้จะเทโซนตรงนี้นะคะ ตรงนี้จ้า พี่โด เทตรงนี้นะคะ บริเวณนี้ค่ะ อย่าเพิ่งมาเบียดเบียนกันเด้อตอนนี้เด้อ อย่าเพิ่งมาเบียดเบียนเด้อตอนนี้ <laughs> นี่ค่ะ บริเวณข้างหน้านะคะ เทพรุ่งนี้นะคะ ล็อกนี้เทพรุ่งนี้ค่ะ มะรืนนี้ล็อกนี้นะคะ อันนี้โฟร์แมนใหญ่ค่ะ อันนี้โฟร์แมนใหญ่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ผู้จัดการหนูค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบบ่าย 3 โมงนะคะ ครึ้มๆ นิดนึง บรรยากาศกำลังดีค่ะ นี่ค่ะ นี่บริเวณที่จะเทนะคะ พรุ่งนี้ลานใหญ่นี่ค่ะ ประมาณ 15 คิวนะคะ จัดไปค่ะ จวดๆ สนใจเทพื้นรอบบ้านหลังใหญ่ๆ ติดต่อได้นะคะ อันนี้ทีมช่างค่ะ พักอยู่